แม่ค่ะหุ่นเสียขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะแบบว่าพอ on air ไปเราก็แบบว่ามีกระแสตอบรับดีมากแล้วเรารู้สึกหายเหนื่อยอะค่ะ
เออ อืม
เพราะตอนที่ ลดแรกๆเนี่ยโอ้โหจะทั้งหงุดหงิดทั้งทุกอย่างเลย
เออ
มันก็ต้องผ่านมาได้แล้วก็ต้องมีวินัย มีการแบบ พยายามบังคับ
อืม
พฤติกรรมของตัวเอง
อืม
ตอนดึกๆบางทีเป็นผีตู้เย็น มีใครเคยเป็นผีตู้เย็นไหมคะ
สิงใช่ไหม
เออแล้วแบบมันเหมือนเวลาตีสองติ้งออกมาอ่ะพ้น
อ่า
ยังเหลืออะไรบ้างอ๋อมีน้ำสลัดมีผักโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะกินเป็นเวลามากขึ้น
อืม
แล้วก็ ออกกำลังกายอันเนี้ยเหนื่อยเหนื่อยสุดแต่ว่า มันดีสุดอ่ะมันได้ทั้งสุขภาพที่ดีสุขภาพมันดีขึ้นคือไอ้จะเป็นผอมหรือจะเป็นอ้วนเนี่ยมัน ก็ดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่ได้กลับมาหลักๆเลยคือสุขภาพดี
อืม อืม
คล่องตัวขึ้นปวดเข่าน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีข้อดีของมัน
กี่กิโลคะ
เออ10 90ไม่ใช่90อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เก้า
9 ถึง 10 กิโลค่ะ
กิโล ภายในระยะเวลา
อืม ประมาณ2 เดือนหน่อย2 เดือนอะ
อ่า
2 เดือนกว่า
ถูก
ก็ จำเป็นค่ะเพราะว่าเราต้องทำให้เสื้อผ้าละครเขาไม่เปลี่ยนไซส์ไปมาด้วยเราก็ต้องรีบลดให้มันน้ำหนักมาตรฐานก่อนที่จะถ่ายละคร
อ่า อ่า
คือเวลาทุกอย่างมันจำกัดแล้วเราจะต้องแบบบังคับตัวเองมากๆซึ่ง
อืม
มันก็ทำให้ส่งผลที่แบบสุดท้ายมันดี
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองเหมือนกันที่ เลือกมา ดูแลตัวเอง
ปัจจัยในการลดนอกจากแบบเสื้อผ้าของละครแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมอะคะ
ค่ะ มีอย่างอื่นเหรอคะแบบเรื่องผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วผู้ชาย มีไหมคะลดเพื่อผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะถามเรื่องนี้ใช่ไหม
<laughs> มีไหมแม่
เออก็ไม่ได้ตั้งใจนะปกติจะแบบชอบใส่ชุดนู้นชุดนี้แล้วถามว่าสวยไหมชุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เขาก็จะคิดนิดนึง
ทุกวันนี้ไม่คิดแล้วทุกวันนี้พูดเลย
สวย ทุกวันนี้ไม่ต้องถาม
อ่า
ชมก่อนชมก่อน
อืมอยู่ดีๆก็แบบไม่ต้องถามเลยเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาบอกว่าสวยขึ้นนะ
อ่า เป็นไงคะ เออ สวยขึ้นนะนี่ประโยคนี้มันสะกิดใจเรายังไงคะแม่
โอ้โห คือเรารู้สึกว่ามันก็ทำให้เราดูแบบ
กระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวยกลับมาเป็นแบบหนุ่มสาวกันอีกครั้งอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วก็รู้สึกดีนะคะ มันก็ทำให้ความมั่นใจในตัวเราเนี่ยมันก็ กลับมาเวลาใส่เสื้อผ้าในกองถ่ายแล้วก็ ใช่ไหมก็ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเวลาออกกล้องก็อาจเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อย่าก่อนอันนี้
โอ๊ย รู้ได้ไง เธอแฮกโทรศัพท์ฉันใช่ไหม
แสดงว่าเขาพูดแบบนั้น
ก็เขา ก็อะไรประมาณนั้นนะคะ
อ่า
เขาก็บอกว่าสวยขึ้นตั้งเยอะเล
อ่า
ยอะไรอย่างนี้สวยแบบจนจำไม่ได้
เราจะจำไม่ได้ด้วย
ชมใช่ไหม ก็เนี่ยแหละค่ะก็ทั้งรอบตัวเราก็บางคนก็เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจ
อ่า
บางคนก็ให้ความแบบ คือให้แสดงความยินดีกับสิ่งที่เราพยายามทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมาก
ลดต่อไหมคะ
ๆลดต่อไหมไม่ลดแล้วค่ะเพราะว่าผู้ชายบอกว่า
อืม โอเคนะ
ให้หยุด
อ่า
เดี๋ยวแบบสัดส่วนมันจะหายไปอ่ะ
อ้าย
กำลังมีน้ำมีตัวอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวมันไม่เต็มไม้เต็มมืออย่างเงี้ยเหรอแม่
อะไรอย่างนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องไปถามผู้ชาย
อ่า
แต่เราก็ต้อง จ๋าตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่
ตอนนี้ใช่ไหมคะอยู่ที่ 52.7.8 บางทีก็ดีดมา 53 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ประมาณนี้แต่ก่อนเนี่ยจะประมาณ 62ซึ่งก็เกือบ10
ค่ะ
โลเหมือนกันนะ
อ่า
อย่างที่บอกอ่ะคือมันเป็น สั้นรัด
อ่า
ต้องรีบทำรีบมีวินัยเหมือนเล่นละครอีกเรื่องนึงอะค่ะ
ค่ะ
บทเขาจะต้องน้ำหนักได้ประมาณนี้สุขภาพจะต้องได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไปเพราะว่าถือว่ายังไงเราก็ได้สุขภาพอยู่แล้ว
อืม อยากได้บทพี่สาวด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ไม่รู้สิคะก็ลองถามพี่บอยกับพี่ป้อนดูสิคะ ก็ทุกวันนี้เขาก็ให้บทเด็กลงทุกวันนะคะ
เออ
<laughs>
แม่ไม่ทานอะไรบ้างอะคะ
ไม่ทานอะไรบ้างเหรอคะก็ไม่ทาน
ไม่ทานแป้งทานแป้งน้อยลง
ทานแป้งน้อยลงค่ะแต่ว่าก็ทานผักมากขึ้น
ค่ะ
แต่ก็ทานบ้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ทำอาหารในบ้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเตรียมอาหารเตรียมน้ำมัน
ใช้วัตถุดิบที่มี
ใช่มันเริ่มจากวัตถุดิบแต่ว่าพอเราเตรียมเสร็จแล้วเนี่ย ผู้ชายก็ทำให้
โอ้ย
เอ๊ะเอะอะเขาเรื่องผู้ชาย ฉันรู้ว่าพวกเธออยากจะฟัง
อ่า
เธอไม่ได้อยากฟังเรื่องของฉันหรอก
อ่ะต่อค่ะแม่
ค่ะ
อ่าคือเขาก็ชมไม่หยุดเลยเหมือนกัน
เขาก็ชมค่ะเขาชมแล้วก็ ดูแลเราดีแล้วเราก็รู้สึกแบบอ๋อเพราะฉันสวยใช่ไหมล่ะอย่างเงี้ยแต่ว่าฮะ
อ่า ห่วงขึ้นไหมคะ
ห่วงขึ้นไหมไม่แน่ใจ
อ่า
ไม่แน่ใจจริงๆ
อ่าถ้าเดินห้างนี้ต้องโอบไหล่เดินไหมคะ
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เดินห้างอะนะคะแต่ว่าตอนดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ๋อนั่งโอบนะ
ก็โอบนิดนึง
เออ
เข้าหุ่นดีแล้วเซ็กซี่จัดเต็มเลยไหมคะ
ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเดี๋ยวคนจะตกใจแต่ว่าก็ทำให้ถ่ายชุดอะไรได้
อ่า
กว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะหรืออาจจะไม่
อ่า
ไม่บอกได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวไว้เซอร์ไพรส์นะไม่ spoil
อาจจะมีโปรเจกต์แบบถ่ายอะไรอย่างนี้เก็บไว้
ก็มีการคุยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
มันพูดมาขนาดนี้แล้วแม่ไปต่อเลยค่ะ
ก็คือแบบว่า เหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะว่าจะแบบมีภาพที่น้ำไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพลินได้น้องฉัดก็
อ่า
นางก็เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อ่า
อาจจะ
อาจจะ อืม
แต่ว่า พอเหอะเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวรู
จะเผ็ดระดับไห้นต้องรอลุ้นอย่างนี้เหรอคะ
แล้วแต่อารมณ์ตอนนั้นค่ะ
อ่าคือ10 เม็ดก็ได้
ก็ไม่แน่ ถ้า เราพร้อมนะ
อ่า
อีกนานไหมคะ
สำหรับผู้หญิงเลข4อย่างนี้นะคะการจะทำแบบอะไรอย่างนี้ก็
ต้องแบบ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่แบบ สาวสะพรั่งที่จะอะไรเราก็ต้องมีธีมของเรา
อ่า มีธีมด้วย
ต้องมีธีมของเราสิคะ
เออ
ใช่ไหมในเมื่อแบบเราไม่ได้ไปแข่งกับเด็กๆแล้วเราไม่ได้แข่งกับใครเราก็เป็น original ตัวของตัวเองอะไรอย่างนี้
ต้องผ่านคุณผู้ชายก่อนไหมคะจะต้องมีปรึกษาหรือว่าให้เขาแบบเอ๊ะผ่านเซ็นเซอร์ไหมหรือไง
ไม่ผ่านเพราะถ้าผ่านเนี่ยจะอดถ่าย
อ่า อุ้ยแต่ว่าเขาห่วงนะคะแบบเนี้ย
แสดงว่าเรารอเซอร์ไพรส์เขาทีเดียวเลย
ก็ตอนนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วล่ะ
<laughs>
รู้หมดแล้วล่ะ
อ่า โอเคค่ะแม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็แม่ยืนนี่ค่ะอินเสิร์ตแม่